เรื่องเล่าผี ตอน
เหตุการณ์ลี้ลับอาถรรพ์ ที่วนอุทยานแห่งหนึ่ง ตอนที่หนึ่ง เรื่องราวที่พี่น้อง กำลังจะได้รับชมกันต่อไปนี้ ก็เป็นประสบการณ์ลี้ลับ ที่อาจารย์โจ้ เคยได้ไปรับฟังมาจากคนใกล้ตัวครับ โดยอาจารย์โจ้ได้เล่าให้ฟังว่า เรื่องที่ผมจะเล่าต่อไปนี้ ผมได้รับฟังมาจากผู้คนหลายสิบคน ที่พวกเขาเคยได้พบเจอเข้ากับความลี้ลับที่ไม่สามารถอธิบายได้ ซึ่งมันได้เกิดขึ้นต่างเวลากัน แต่เหตุการณ์ประหลาดเหล่านี้ ล้วนเกิดขึ้นในบริเวณพื้นที่เดียวกัน นั่นคือวนอุทยานแห่งหนึ่ง ในจังหวัดแถบอีสานใต้ ซึ่งเราจะไม่ขอเอ่ยชื่อสถานที่นั้นแบบตรงๆนะครับ วนอุทยานแห่งนี้เป็นภูเขาไฟที่ดับสนิทมาหลายแสนปี และจากที่ได้ผ่านกาลเวลาอันเนิ่นนาน ก่อนจะมีมนุษย์คนแรก บนผืนแผ่นดินนี้ ทำให้ภูเขาแห่งนี้ เต็มไปด้วยอาถรรพ์ลึกลับอย่างคาดไม่ถึง และเรื่องราวลี้ลับอาถรรพ์ที่ผมจะเล่าต่อไปนี้ ก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นระหว่างปีพุทธศักราช 2529 ถึงปีพุทธศักราช 2545 ระหว่างที่ผมรับราชการอยู่ที่นี่ โดยเรื่องแรกที่ผมจะเล่านี้ ก็เกี่ยวกับสระน้ำอาถรรพ์ที่อยู่ในวนอุทยานภูเขาไฟแห่งนี้ครับ คือที่บริเวณเชิงเขา จะมีสระน้ำขนาดใหญ่ ซึ่งคนในพื้นที่สมัยนั้น จะใช้เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจ ช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ ข้างสระน้ำจะคราคร่ำไปด้วยชาวบ้าน ที่มาปูเสื่อตำส้มตำกินกันอย่างสนุกสนาน ผิดกับวันธรรมดา ที่บริเวณนี้จะค่อนข้างเงียบมาก มีเพียงเด็กที่หนีโรงเรียนมาเที่ยวและมาเล่นน้ำกัน เพราะสมัยนั้นยังไม่มีความบันเทิงอื่น แต่ที่สระน้ำแห่งนี้ ก็มีเด็กจมน้ำตายอยู่เป็นประจำ ทุกครั้งที่มีการตาย ก็มักจะหาศพเด็กไม่พบ แม้จะช่วยกันงมหาเท่าไหร่ก็ไม่เจอ กระทั่งพ่อแม่ ต้องจุดธูปขอขมา บอกกล่าวเจ้าที่เจ้าแดน ซึ่งพอจุดธูปเสร็จ ผ่านไปไม่ถึงชั่วโมงก็มักจะหาเจอ โดยเหตุการณ์จะเป็นแบบนี้แทบทุกรายไป แล้วในช่วงตอนเย็นของวันหนึ่ง เด็กนักศึกษาที่เป็นลูกศิษย์ของผม ก็ได้รวมกลุ่มกันราวๆ 5-6 คน ไปนั่งดื่มเหล้ากันที่สระน้ำแห่งนั้น พวกเขาดื่มกันเพลิน จนเวลาล่วงเลยไปถึงตอนใกล้ค่ำ ตอนนั้นบางคนได้ถอดเสื้อผ้าลงเล่นน้ำกันอย่างสนุกสนาน ซึ่งขณะที่กำลังเล่นน้ำกันอยู่นั้น เพื่อนคนที่ไม่ได้ลงไปเล่นด้วย ก็ตะโกนถามเพื่อนไปว่า เฮ้ย มีเด็กที่ไหนมาเล่นน้ำกับพวกมึงวะ พวกที่เล่นน้ำก็คิดว่าเพื่อนคงจะหยอกเล่น ก็เลยไม่ได้สนใจอะไร พอเล่นน้ำกันไปสักพัก นักศึกษาหนึ่งในนั้น ก็มีอาการหมดแรงจมน้ำ แต่อาจเพราะดวงของเขายังไม่ถึงคาด เพื่อนอีกคนได้หันไปเห็นเข้าพอดี เลยรีบช่วยขึ้นมาจากน้ำ รอดตายอย่างหวุดหวิด พอถามเพื่อนคนที่ตะโกนอยู่บนฝั่ง มันก็ยืนยันว่าเห็นหัวเด็กที่ดำมะเมื่อม กำลังดำผุดดำว่ายอยู่ท่ามกลางเพื่อนๆที่เล่นน้ำกัน มันสาบานว่าเห็นจริงๆ ตอนแรกก็คิดว่าเป็นเด็กแถวนั้น แต่นี่มันก็เย็นมากแล้ว และมีเพียงพวกเขาที่อยู่แถวนั้น ไม่มีใครอื่น ส่วนคนที่จมน้ำ เขาก็บอกว่า อยู่ดีๆก็หน้ามืดเป็นลม ไม่มีเรี่ยวแรงแม้แต่จะเรียกให้เพื่อนช่วย ซึ่งนักศึกษากลุ่มนั้น ต่างก็เชื่อกันว่า เหตุการณ์เหล่านั้น อาจเป็นเพราะพวกเขาเมาเหล้า แล้วพูดจาไม่ดี อีกทั้งยังได้ฉี่ลงไปในน้ำอีกด้วย ซึ่งนั่นอาจจะเป็นการตักเตือน จากสิ่งลี้ลับที่สถิตอยู่ณพื้นที่บริเวณนั้น และสำหรับเรื่องที่สองนั้น ก็เกี่ยวกับเหตุการณ์ที่ทหารเจอผีครับ คือห่างจากวนอุทยานแห่งนี้ไปไม่ไกลมากนัก จะเป็นที่ตั้งของค่ายทหาร และภารกิจอย่างหนึ่งของที่นี่ ก็คือการฝึกทหารใหม่ หรือทหารเกณฑ์ ในสมัยนั้น ผมได้รู้จักกับทหารระดับจ่าอยู่หลายนาย ส่วนคนที่เล่าเรื่องนี้ให้ผมฟัง ก็คือจ่านง จ่านงได้เล่าให้ฟังว่า ในการฝึกทหารใหม่ครั้งหนึ่ง ตอนช่วงที่กำลังฝึกลาดตระเวน ก็จะมีการฝึกทั้งแบบกลางวัน และฝึกตอนกลางคืน การฝึกในตอนนั้น เขาจะให้ทหารใหม่ที่แบ่งเป็นกลุ่มละ5 นาย เดินทางไปเอาของณสถานที่ที่ได้กำหนดไว้ แล้วให้นำเอาของนั้นกลับมาที่ค่าย จานงเล่าว่าคืนนั้น แกให้ทหารกลุ่มหนึ่งไปเอาธง โดยกำหนดจุดหมายไว้ที่หน้าองค์พระใหญ่บนภูเขา แล้วนำกลับมาที่ค่าย โดยทหารใหม่ จะเดินทางไปพร้อมกับเป้สนาม ทหารทุกนายจะมีวิทยุสื่อสารและไฟฉาย พร้อมออกเดินลาดตระเวน พอถึงตอนประมาณ 2 ทุ่มของคืนนั้น ทหารกลุ่มนี้ได้ออกจากค่ายกันอย่างเงียบๆ ไม่มีการคุยกันถ้าไม่จำเป็น โดยที่พวกเขา จะต้องเดินตัดผ่านดงไม้ตรงไปยังจุดหมาย ซึ่งก็คือยอดเขาที่เห็นใหญ่ทะมึนอยู่เบื้องหน้า ผ่านไปสักครู่ใหญ่ๆ เสียงวิทยุจากกลุ่มลาดตระเวนก็บอกว่า มาถึงเชิงเขาบริเวณถนนลาดยางแล้ว กำลังจะขึ้นไปเอาของ แล้วกลุ่มก็เงียบเสียงลง จากนั้นอีกสักพักใหญ่ๆ ก็ได้มีการติดต่อกลับเข้ามา ด้วยเสียงที่ตื่นตระหนกละล่ำละลัก พอจับใจความได้ว่า
ภารกิจเรียบร้อย ภารกิจเรียบร้อย เกิดเหตุฉุกเฉิน เจอสิ่งน่ากลัว ขอถอนตัวกลับฐานด่วน
ทางฐานก็ถามกลับไปว่า
เจออะไร
แต่ก็เงียบ ไม่มีเสียงตอบกลับ สักพักใหญ่ๆ ก็ได้มีเสียงวิทยุเข้ามาอีก แต่คราวนี้มาจากกองรักษาการตรงประตูหน้าค่าย บอกว่ามีทหารกลุ่มหนึ่ง นั่งรถชาวบ้านอยู่ที่ประตูค่าย สอบถามแล้ว พวกเขาบอกว่า มาจากการฝึกลาดตระเวน จานงก็เลยออกไปดู พอไปถึง ก็พบว่าทหารกลุ่มนี้ ต่างมีสีหน้าตื่นตระหนก ตัวสั่น พูดจายังจับใจความไม่ได้ เห็นทีว่าคืนนี้ คงจะสอบถามอะไรไม่รู้เรื่อง จึงให้กลับเข้าไปพักผ่อน พรุ่งนี้เช้าค่อยว่ากัน เช้าวันต่อมา จ่านงได้เรียกทหารกลุ่มนั้นให้เข้ามารายงานตัว พร้อมกับสอบสวนถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้น เพราะถึงแม้ภารกิจจะลุล่วง แต่ก็ผิดที่พวกเขานั่งรถชาวบ้านกลับมา ไม่ได้กลับทางเก่าตามคำสั่ง แล้วเหตุน่ากลัวฉุกเฉินคืออะไร ไปเจอใครทำร้ายมาหรือยังไงกันแน่ ทหารทุกนายต่างก็เล่าตรงกันว่า เมื่อไปเอาธงเสร็จแล้ว ก็เดินกลับมาทางเดิม ขณะที่เดินมาได้สักพัก ก็มาเจอชาวบ้านชายหญิง3 คน กำลังเดินนำอยู่ข้างหน้า ซึ่งไม่รู้ว่าพวกเขา มาจากทางไหน นี่มันก็เกือบเที่ยงคืนแล้ว และทางนี้ก็ไม่ใช่ทางสัญจรปกติ จะว่าเป็นพวกโจร แต่ก็เห็นว่ามีผู้หญิงมาด้วย หรือว่าพวกเขา จะมีปัญหาอะไรหรือเปล่า ทหารนายหนึ่งจึงทักออกไปว่า มีอะไรให้ช่วยไหม พร้อมกับเร่งฝีเท้าเข้าไปใกล้ พอได้ระยะห่างแค่ 2-3 เมตร ทหารทุกคนก็แทบช็อก เมื่อชายหญิงกลุ่มนั้น ได้กลายเป็นดวงไฟสีเขียว ลอยขึ้นต่อหน้าทหารทั้งกลุ่ม ดวงไฟทั้งสามพยายามเข้าโจมตีพวกทหาร แต่ดีที่พวกทหารมีกันหลายคน เลยยังพอคุมสติไว้ได้ และค่อยๆล่าถอย เปลี่ยนเส้นทางเดินตรงไปยังถนนหลวง จนสักพัก ดวงไฟพวกนั้นก็หยุดและลอยหายขึ้นไปบนเขา พอกลุ่มทหารมาถึงถนนก็หยุดพัก แล้ววิทยุรายงานกลับไปยังค่าย จากนั้นก็มีรถชาวบ้านผ่านมาพอดี จึงอาศัยนั่งรถกลับมาที่ค่าย พอถึงตอนเช้า ทหารสองนายในกลุ่ม ก็ถึงกับนอนจับไข้ ผมเลยถามจ่านงไปว่า หัวหน้า ไม่คิดว่าพวกเขาจะแต่งเรื่องมาหลอกบ้างเหรอ ตอนแรกผมก็สงสัย แต่สีหน้าอาการที่หวาดกลัวนั้นมันของจริง ไอ้สองคนที่ป่วยน่ะก็ถึงกับเพ้อและไข้ขึ้นสูง ผมคิดว่าพวกมันคงเจอมาจริงๆแล้วก่อนหน้านั้น ก็มีชาวบ้านเคยมาเล่าเรื่องดวงไฟผีให้ฟังอยู่เหมือนกัน วันนั้น หลังจากที่ได้คุยกับจ่านงเสร็จแล้ว ผมก็ขอตัวลากลับ และถึงแม้ว่าจะผ่านมาหลายปี ผมก็ยังจำเรื่องนี้ได้ดีไม่เคยลืม สำหรับเรื่องราวลี้ลับอาถรรพ์ ที่วนอุทยานแห่งนี้ยังไม่จบนะครับ เดี๋ยวตอนหน้า เรามารับชมรับฟังเรื่องราวลี้ลับอาถรรพ์อีก2เรื่อง ซึ่งเป็นเรื่องราวตอนที่2ต่อจากคลิปนี้นะครับ ถ้าคุณผู้ฟังมีประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องผี เรื่องลี้ลับ เรื่องหลอน สามารถส่งเรื่องราวของคุณมาให้เราเล่ากันได้ที่ลิงก์ Facebook Fanpage ที่อยู่ด้านใต้คลิปนี้นะครับ